สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้กลับมาเข้าครัวอีกครั้งนะคะวันนี้วิกกี้เข้าครัวทำกับข้าวทานคนเดียวแบบเหงาๆนิดนึงพี่เขามีประชุมนะคะก็เลยกลับมาค่อนข้างที่จะมืดนิดนึงวิกกี้ก็เลยต้องทำกับข้าวทานคนเดียวก่อน วันนี้เนี่ยวิกกี้ว่าจะมา ASMR แมงกะพรุนหัวกระสุนสักอีกหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็จะทำพาสต้าไก่ซอสเห็ดนะคะทุกคนทำง่ายๆแล้วก็ของมีอยู่ในตู้นะคะวิกกี้ไม่ได้ไปตลาดเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะไปดูค่ะ ค่ะทุกคนคะมาดูวัตถุดิบกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนแรกก่อนนะคะจะเป็นแมงกะพรุนหัวกระสุนนะคะวิกกี้ได้มาจากแมคโครนะคะก็ราคาตามที่ทุกคนรู้กันนะคะก็ตัวไม่ใหญ่นะคะทุกคนอันนี้เป็นแมงกะพรุนจืดแล้วนะคะวิกกี้จะเอาไปล้าง 3-4 น้ำนะคะแล้วก็เอาไปลวกในน้ำร้อนประมาณ 10-20 วินาทีนะคะส่วนตัวน้ำจิ้มเนี่ยวิกกี้จะทำเป็นน้ำจิ้มถั่วตัดนะคะก็จะมี พริกขี้หนูกระเทียมมะนาวแล้วก็ถั่วตัดนะคะน้ำปลาน้ำตาลอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราไปปรุงกันที่หลังนะคะแล้วก็ส่วนตัวพาสต้านะคะพาสต้าเนี่ยวิกกี้ต้มอยู่นะคะวิกกี้ทำไม่เยอะทานคนเดียวก็จะมีไก่นะคะวิกกี้ปรุงรสด้วยผงปาปริก้านะคะแล้วก็ผงกระเทียมพริกไทยนะคะแล้วก็น้ำมันพืชนิดหน่อยนะคะอันนี้เป็นกระเทียมสับนะคะเห็ดแชมปิญองค่ะครีมสำหรับทำอาหารนะคะแล้วก็ชีสค่ะเครื่องปรุงก็ไปดูหน้าเตากันอีกนะคะทุกคนวัตถุดิบมีอยู่ในตู้นะคะไม่ยุ่งยากนะคะอันนี้ทำง่ายๆทำทานคนเดียวเนาะง่ายๆค่ะวันนี้เหงาๆด้วยเนาะไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะวิกกี้จะมาทำน้ำจิ้ม แมงกะพรุนก่อนนะคะ วิกกี้ขอใส่พริกขี้หนูลงไปก่อนนะคะ กระเทียม นะคะแล้วก็เดี๋ยววิกกี้จะตำแล้วเดี๋ยวค่อยมาปรุงให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะทุกคนคะวิกกี้ตำพริกละเอียดแล้วนะคะตอนนี้วิกกี้จะใส่ถั่วตัดนะคะวิกกี้ชอบกินน้ำจิ้มถั่วตัด เวลาที่ทานกับแมงกะพรุนไม่ว่าจะเป็นแมงกะพรุนอะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าวิกกี้คิดว่า มันนัวแล้วมันก็อร่อยอะค่ะมันจะออกหวานๆแล้วก็หอมถั่วเนาะทุกคนเป็นไหมคะชอบทานกันไหมคะรู้จักน้ำจิ้มถั่วตัดกันไหมเอ่ย วิกกี้จะใส่2อันเลยนะคะ แบบว่ากลัวไม่ถึงเครื่องเนาะ เดี๋ยววิกกี้ขออนุญาตตำให้ละเอียดก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาปรุงกันค่ะ ค่ะตำน้ำจิ้มเสร็จแล้วตำน้ำจิ้มใส่ถั่วตัดเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ถั่วตำออกมานี่กลิ่นหอมมากเลยวิกกี้จะใส่น้ำปลานะคะ ประมาณนี้ก่อนแล้วก็ ขอใส่น้ำเปล่านิดนึงนะคะทุกคนให้มันมีน้ำหน่อยเนาะเพราะว่าใส่ถั่วตัดลงไปนี่ก็คือค่อนข้างจะเข้มข้นมากนะคะแล้วก็ ใส่มะนาววิกกี้จะลองใส่มะนาวสักหนึ่งลูกก่อนนะคะ เพื่อความเจ้มจนถ้าไม่เปรี้ยวเดี๋ยวเพิ่มได้นะคะแต่เพื่อนๆก็ไปปรับสูตรเอานะคะตามชอบแต่ว่าส่วนผสมเนี่ยก็มีตามที่บอกเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยววิกกี้จะตักให้ดูนะคะว่าหน้าตามันเป็นยังไงเนาะ โอเคค่ะ ค่ะน้ำจิ้มถั่วตัดของวิกกี้เสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ หอมถั่วมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาทานคู่กับแมงกะพรุนหัวกระสุนนะคะทุกคน น้ำจิ้มแซ่บมากเลยค่ะหวานหอมถั่วเค็มนิดๆแล้วก็มีความเผ็ดตามนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งเมนูนะคะวิกกี้จะไปทำพาสต้าไก่นะคะซอสเห็ดนะคะไปดูกันเลยค่ะ ค่ะมาทำพาสต้ากันเลยนะคะเดี๋ยววิกกี้ขอใส่น้ำมันนะคะวิกกี้ไม่ใช้เนยเนาะวันนี้วิกกี้ใช้น้ำมันมะกอกค่ะ ใส่มาเล็กน้อยนะคะวิกกี้จะ sear ไก่นะคะไก่ที่เราหมักเอาไว้เนาะ ให้เป็นสีเหลืองนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำการผัดที่หลังเนาะ เดี๋ยววิกกี้ขอ sear ไก่แล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าความเหลืองจะเป็นแค่ไหนนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ทุกคนคะมาดูค่ะ ไก่สุกไวมากนะคะวิกกี้ไม่ได้แล่หนานะคะทุกคน ก็จะเอาความสุกในระดับหนึ่งเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอามาผัดอีกนะคะ เอามาลงในน้ำซอสเนาะ เอาประมาณ สุกกลางๆนิดนึงนะคะแต่ว่าวิกกี้ชอบให้มันเหลืองๆ จะได้น่าทานนะคะแล้วก็ วิกกี้ไม่อยากให้เขาแห้งมากนะคะทุกคนเพราะว่าอกไก่เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะแห้งง่ายเนาะแล้วเดี๋ยวมันจะกระด้างแข็ง ประมาณนี้นะคะทุกคน ทุกคนคะวิกกี้เอาไก่สุกประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยววิกกี้จะลงกระเทียมนะคะไม่ตักไก่ขึ้นไปพักนะคะลงเลยค่ะลงกระเทียมเลยค่ะผัดกระเทียมให้หอมเลยนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมไปเลย คนกับไก่ไปเลยนะคะ ไปไปมาๆนี่เหมือนไก่ทอดกระเทียมเลยนะคะทุกคน <laughs> คลับคล้ายคลับคานะคะเดี๋ยวผัดกระเทียมให้หอมนะคะ กระเทียมหอมฟุ้งแล้วนะคะ ใส่ครีมค่ะใส่ครีมสำหรับทำอาหารนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวนัวของเรานะคะ สีสวยนิดนึงวันนี้นะคะเพราะว่าเป็นสีแดงจากปาปริก้านะคะ แล้ววิกกี้ก็จะใส่เห็ดไปเลยค่ะ ใส่เห็ดลงไปทำให้สุกนะคะ ทำเห็ดให้สุกนะคะทุกคน เห็ดสุกแล้วนะคะ มาปรุงกันค่ะ กับ วิกกี้ใส่ พริกไทยป่นนะคะ เพิ่มความหอม ไม่ยากค่ะ อาหาร ฝรั่งนะคะ ใส่มากใส่น้อยชอบหอมชอบมากชอบน้อยนะคะ จัดไปเลยค่ะ เกลือสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ ทุกคนชิมรสนะคะ ว่าชอบรสชาติแบบไหนเนาะ สีสวยจังเลยวันนี้นะคะ ชิมรสนะคะ หอมมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ มันจะมีกลิ่นความนัวของน้ำซอสนะคะ วิกกี้ใส่พาสต้าค่ะ แล้วก็ขอใส่ชีสลงไปนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ วิกกี้ว่าจะทำทานคนเดียวเนี่ยมันก็เยอะมากนะคะ สงสัยต้องไปทานกับคุณตาคุณยายอีกแล้ว นี่ค่ะทุกคนค่ะ พาสตี้อะไรพวกนี้วิกกี้ก็ไม่มีนะคะ วิกกี้ไม่ใส่นะคะ วิกกี้เอาโดดๆอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จค่ะ เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟที่โต๊ะกันนะคะ น่าทานไหมคะทุกคน เสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟกันค่ะทุกคนค่ะ ชีสเยิ้มๆเลยนะคะ เดี๋ยววิกกี้ตักให้ดูนิดนึงเนาะ ชีสเยิ้มๆเลยค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ โอ้ย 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 กระเด็น กระเด็นกระดอน ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เสิร์ฟค่ะ พาสต้าไก่นะคะ ซอสเห็ดค่ะ ชีสเยิ้มๆ หอมๆ นัวๆ เลยนะคะ ทานข้าวด้วยกันนะคะวันนี้ ค่ะทุกคนคะวันนี้กับข้าวของวิกกี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทานคนเดียวหน่อยก็จะเหงาๆนิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ ได้มาทำกับข้าวให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็หายเหงาไปได้นะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ แมงกะพรุนหัวกระสุนนะคะ น้ำจิ้มนะคะ เป็นน้ำจิ้มถั่วตัดนะคะ ทุกคนแซ่บมากเลยนะคะ น้ำจิ้มอันนี้ เดี๋ยวไปทานด้วยกันค่ะ แล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นพาสต้าไก่นะคะ พาสต้าไก่ซอสเห็ดนะคะ ชีสเยิ้มๆครีมนัวๆเลยนะคะ ทุกคนอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวไปทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ทุกคนได้อะไรทานคะ ค่ะทุกคนคะสำหรับคลิปนี้วิกกี้ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ รบกวนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้วิกกี้ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ แซ่บๆเลยค่ะทุกคน บ๊ายบาย